ทุกข์ก็เหมือนกัน ทุกข์ที่มันเกิดขึ้น ทุกข์ที่มันเกิดขึ้นจริงๆอ่ะ บางคนบางท่านอาจจะมีทุกข์อยู่ ไม่ว่าพระกับแม่ชีนะไม่ว่าญาติโยมมีทุกคนมีนะทุกข์มีอยู่ จริงๆทุกข์ตัวนี้มันต้องอดทนอดกลั้นนะทุกข์ในอริยสัจ ทุกข์ไม่มีสาเหตุนะ ทุกข์ตัวนี้เราต้องผ่านไม่ได้ต้องอดทนเอาจริงๆนะ อดทนเอาจริงแล้วก็เฝ้าดูมันอย่างนั้นนะเฝ้าดูใจอย่างเดียว เฝ้าดู แล้วก็เฝ้าดูมีสติอยู่กับลมเข้าลมออก มีความคิดอย่างอื่นแทรกมาเราจะสลัดทิ้งนะ สลัดทิ้งสลัดทิ้งมันจะ พอมันสลัดทิ้งไปมากจิตมันเป็น จิตมันเป็นสมาธินะ พอจิตตั้งเป็นสมาธิเนี่ย มันจะรู้เด่นอยู่เฉพาะซึ่งทุกข์นั้นแล้วอยู่กับลมอย่างเดียวนะอยู่กับลมเข้าลมออกลมเข้าออกรู้อยู่ซึ่งทุกข์นั้นที่มัน อัดแน่นเข้ามา มันเหมือนจะตายให้ได้จริงๆนะถ้ามันเต็มเข้าจริงเหมือนจะตายได้จริงนะ ตายแล้วต้องยอมตายนะ เราต้องยอมตายกับทุกข์นั้นยอมตายปล่อยให้มันตายมันตายอยู่นะ พอสมาธิมันตั้งเด่นจริงๆก็ลองถามมันทีนี้ ถ้าถามแล้วไม่มีภาษาปล่อยไปก่อน ทำสมาธิบางครั้งสมาธิมันไม่เต็มนะสมาธิมันไม่ มันยังไม่เที่ยงพอนะ เราถามมันถึงไม่มีภาษาตอบนะ มันยังไม่เที่ยงพอนะบางทีมันยังมียังมันยังมีอย่างอื่นปนอยู่ ปนอยู่ใน ความคิดของเรามันแทรกเข้ามาอยู่ได้นะ มันถึงไม่มีภาษาตอบเรานะ ถ้ายังไม่มีเราก็ต้องอดทนไปอีกนะ อดทนอย่าปล่อยให้มันดับไปเองนะ คืออย่าเผลอไม่ใช่ว่าอย่าปล่อยคืออย่าเผลอให้มันดับไปเองนะ ต้องดูจนขณะมันดับนะ รู้จนรู้ขณะมันดับไปเองนะ ไม่งั้นมันจะพลาดโอกาสไม่งั้นมันจะพลาดโอกาสมันจะไม่เข้าใจแจ่มแจ้งว่า ทุกตัวที่มันเกิดขึ้น ใจมันจะไม่ยอมรับนะ ถ้าเรามีสติอยู่กับมันจริงๆ รู้ถึงขณะที่มันดับใจจะยอมรับจริงๆแต่หากว่าสมาธิมันตั้งเด่นถ้าเราถามมันจริงๆมันจะมีคำตอบออกมาแล้วเปี้ยงลงมาให้เราเลย ทุกเพราะว่าเราไปยึดเอา จะตอบเรามา แต่บางองค์บางบางครูบาอาจารย์บางท่านอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นนะแต่สองครูบาจะเป็นอย่างนั้น วันนั้นเนี่ยทุกข์มากๆนะทุกข์ขณะที่ว่า เดินเข้าห้องน้ำไม่ได้นะ เดินเข้าห้องน้ำยังเดินไม่ได้ไม่มีกำลังที่จะเดินต้องคลาน คลานไปเข้าห้องน้ำนะ คลานไปเข้าห้องน้ำแล้วก็คลานออกมาสูบบุหรี่ สูบบุหรี่เสร็จแล้วก็ ทิ้งแล้วก็คลานกลับมาเข้ามานั่ง เราก็นั่งนั่งมีสมาธิจดจ่ออยู่กับลมเข้าลมออกนะ ในตอนนั้นนะสมาธิมันไม่เคลื่อนนะสมาธิมันเด่นอยู่กับอาการที่มันเป็นนะ สมาธิมันเด่นอยู่กับการที่เป็นอยู่กับทุกข์นะ มันไม่มีความคิดอย่างอื่นแทรกมันรู้รู้แค่ทุกข์อย่างเดียวรู้แค่ทุกข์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 มันก็ทุกข์ทุกข์อยู่งั้นนะทุกข์มันก็ทุกข์แท้ทุกข์แท้อยู่งั้นนะ มันก็ทุกข์แท้อย่างนั้น คล้ายกับว่ามันจะใจจะขาดให้ได้นะทุกข์แท้ แต่เราก็นั่งอยู่กับลมเข้าลมออกมีลมเป็นบาทฐานนะ ลมมีลมเป็นบาทฐานอยู่ไม่ได้ทิ้งลมนะ แต่ไม่ค่อยแต่จะ มีสติอยู่กับทุกข์ที่มัน เกิดขึ้นภายในใจมากกว่านะ แต่ลมยังมีอยู่ ถามทุกแท้ทุกแท้อยู่ก็นั่งพอนั่งเฝ้าดูทุกเข้ามากๆทุกเข้ามาก ทุกเหมือนใจจะขาดตายมันไม่ได้นะ เราก็เลยถามว่า มันก็ถูกแท้ ว่าถามเหมือนกันนะถ้าจำไม่ผิดนะบางทีอาจจะผิดอยู่แต่ถามลักษณะอย่างนั้นนะ มีภาษาต่อขึ้นมาเลยมันบอกว่า ถูกแล้วไปยึดเอา ทุกเพราะว่าเราไปยึดเอา คำคำตอบเปี้ยงลงมาเลยทุกที่หายวับไปเลยนะเห็นขาเห็นคาตา ที่ว่าเห็นคาตาเห็นคาเห็นข้างในนะ หายวับไปเลยนะ แบบว้าแต่ไม่มีเอฟเฟกต์อย่างอื่นนะแต่ไม่มีเอฟเฟกต์อย่างอื่นนะไม่สว่างไม่สว่างไสวนะ เราจำได้ไม่สว่างไสวแต่ว่าไปอยู่ ไอ้เนี่ยแปลก เราก็เฮ้ย ร่างกายสดชื่นมาสดชื่นมาเหมือนเดิมนะร่างกายกระปรี้กระเปร่าเหมือนเดิม โอ้ยทุกข์มันก็หายได้นะ คือ ตั้งแต่ตอนนั้นมาคือทุกข์อะไรมาเราก็ไม่กลัวเพราะว่าทุกข์ตัวนี้แล้วว่ามันหนักสุดแล้วนะ ทุกข์อย่างอื่นไม่ไม่เท่ามันนะ ในความคิดของครูบานะ ทุกข์อะไรมาก็ไปเท่ามันก็มีทุกข์หลายครั้งอยู่ ทุกข์ทุกข์หลายครั้งอยู่แต่ว่าเห็นมันก็ดับเห็นมันก็ดับนะ ทุกข์อยู่ หลายครั้งเหมือนกัน จะเรียกว่าเห็นอริยสัจนะ นั่นแหละเขาเรียกว่าเห็นอริยสัจเรียกว่าเห็นธรรมนะ เขาเรียกว่าเห็นธรรม นั่นคือเห็นพระพุทธเจ้านะแต่ยังไม่ได้หมายความว่าเราหมดกิเลสนะ ไม่ได้หมายความว่าเราหมดกิเลส แต่เราเห็นทางแล้วว่า ทางจริงๆมันเป็นอย่างนั้นนะความจริงมันเป็นอย่างนั้นอยู่ มันมีแต่ทุกข์นะมีแต่ทุกข์อย่างเดียวนะ มันไม่มีสุข ที่ว่าสุขเพราะว่าทุกข์มันลดลงแค่นั้นเอง แต่เราเข้าใจว่าเป็นความสุขจริงๆมันแค่ทุกข์มันลดลง เพราะว่าสุขกับทุกข์มันอยู่ด้วยกันนะ มันอยู่ติดกันคนละฝั่งแค่นั้นเอง ในความจริงมันเป็นอย่างนั้น ผู้ที่จะข้ามก้าวข้ามพ้นมันจริงๆมันต้องอดทน ต้องอดทนอดกลั้น มีความภาคความเพียร <coughs> มันก็เป็นเรื่องยากนะทุกอะไรมาเล็กน้อยขอให้จับไว้ก่อนนะขอให้ดูจนมันดับไปเองนะ นักภาวนาต้องเป็นอย่างนั้นนะ เพื่อที่จะข้ามไปสู่ เพื่อที่จะ ได้ไม่ต้องกลับมาเกิดอีกนะ ทำ แล้วก็ทำแล้วก็ทำนะ มีอยู่แค่นั้นนะสิ่งที่เราต้องทำจริงๆอดทนแล้วก็อดท่าน อดทนแล้วก็อดกลั้นให้มันมากนะ